สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านญาณิศาผ้าไทยนะคะ เช่นเคยค่ะ เจอกันกับบินนะคะ ก็มีสินค้าสวยๆมานำเสนอแล้วนะคะ วันนี้บินเตรียมมาก็นี่เลยค่ะ จะเป็นงานเสื้อคลุมสวยๆเนาะใครที่อยากจะรับเสื้อคลุมนะคะ ไว้ใส่ เพราะว่าอากาศเริ่มเย็นแล้วเนาะใครอยากจะได้งานเสื้อคลุมไว้ใส่เอง หรือว่าจะซื้อไปเป็นของฝากนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อไปได้เลยเนาะสนใจตัวไหนเพียงแค่จดรหัสนะคะ แล้วก็ติดต่อได้เลยค่ะที่เบอร์ 0804696461 หรือว่าท่านไหนที่สะดวก add ไลน์ใช้เบอร์นี้ add ไลน์หรือ ID ไลน์ก็ขึ้นด้านบนให้เรียบร้อยแล้วสามารถ add ไลน์แล้วก็ทักทายได้เลย ติดต่อได้ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นของวันจันทร์ถึงวันเสาร์ หลัง 5 โมงเย็นอาจจะไม่มีใครรับสายหรือตอบไลน์นะคะ เพราะว่าร้านปิดแล้วแล้วก็ร้านจะหยุดทุกวันอาทิตย์นะคะ ฝากด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆลงคลิปทุกวันนะคะ แล้วก็มีไลฟ์สดทุกวันพฤหัสช่วงเที่ยง ฝากติดตามด้วยค่ะ ใครกดติดตามไม่เป็นเนาะ เดี๋ยวท้ายคลิปจะมีโลโก้เด้งขึ้นมาค่ะนะคะ จะเป็นโลโก้ฝั่งทางนี้เลย เป็นวงกลมตัวยอผู้หญิงพื้นหลังสีส้ม สามารถแตะตัวยอผู้หญิงได้เลย ก็จะมีขึ้นคำว่าติดตาม ก็กดติดตามอีกทีหนึ่งนะคะ จะได้เป็นการติดตามช่องไปเลย จะได้แบบว่าเห็นคลิปก่อนใคร หรือว่าเห็นไลฟ์สดก่อนใครด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยเนาะ วันนี้เตรียมมาเป็นงานเสื้อคลุมนะคะพี่ๆ เน้นเป็นงานผ้าฝ้ายมัดหมี่ลพบุรีตีเกลียว คือเนื้อผ้าเขาดีมากๆนะคะ เป็นงานผ้าทอมือค่ะตัวนี้เป็นงานผ้าทอมือทอลายมัดหมี่แบบนี้เลยค่ะพี่ๆ ก็จะมีทั้งมัดหมี่ประยุกต์มัดหมี่โบราณ แต่ส่วนมากแล้วจะเป็นงานมัดหมี่โบราณนะคะ ถ้าไหนสนใจอยากจะรับตัวไหน โทนสีไหนไว้ใส่นะคะ รับไปได้เลยสวยมากๆแน่นอนสำหรับเรื่องไซส์นะพี่ๆรุ่นนี้คือให้ลูกค้าเผื่อไซส์ได้เลยนะคะ สมมติว่าอกจริงเท่าไหร่เพิ่มไปเลยค่ะ จะเพิ่ม 2 นิ้ว จะเพิ่ม 4 นิ้ว หรือจะเพิ่ม 6 นิ้วจากอกจริงก็ได้ อย่างที่มิ้นใส่อยู่อกจริงแม่ค้า 40 ใส่อยู่ที่ไซส์ 42 ก็จะหลวมประมาณนี้ คือตัวเสื้อเนี่ยต้องรับเผื่อด้วย ห้ามรับตามอกจริงเด็ดขาดนะคะ ย้ำนะว่าห้ามลงตามอกจริงนะ ไม่งั้นคือเผื่อแบบช่วงไหล่หรือช่วงวงแขนอาจจะอึดอัดไป แล้วเพราะบวกกับที่ว่าเราใส่เสื้อด้านในอีกตัวหนึ่งด้วยนะคะ ก็เลยย้ำว่าลูกค้าเพิ่มไซส์ไปเลยนะคะ จะเพิ่ม 2 นิ้ว 4 นิ้วหรือ 6 นิ้วก็ได้ ชอบลายไหนเลือกได้เลยนะคะ พี่ๆขาเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยค่ะที่ไซส์ 38 กันก่อนเลยแล้วกันเนาะ สำหรับตัวนี้นะคะพี่ๆมาเริ่มที่ตัวแรกเลยตัวนี้นะคะ รหัส BA72 BA72 เนี่ยก็จะเป็นโทนแบบว่าโทนน้ำตาลทองค่ะ ตัวนี้คือเขาจะมีความแบบว่าเหมือนผ้าไหมนะคะ ลายมัดหมี่หรือว่าโทนสีอะไรแบบนี้จะเหมือนผ้าไหมเลย แต่เขาเป็นงานฝ้ายนะคะพี่ๆเดี๋ยวจะให้ดูเนื้อผ้าเนาะเป็นงานผ้าฝ้ายทอเนื้อแน่นทอเนื้อละเอียดค่ะ ฝ้ายตัวนี้รุ่นนี้เขาจะเป็นงานฝ้ายเซเล็กค่ะทำให้เห็นลายชัดลายเต็มลายเขาจะชัดลายเขาจะเต็มค่ะพี่ๆแล้วก็เห็นจุดๆไหมคะที่เป็นจุดๆแบบคู่อะค่ะเขาจะเป็นงานตีเกลียวค่ะพี่ๆเป็นงานตีเกลียวแบบนี้เลยท่านไหนชอบนะคะ เป็นงานผ้าฝ้ายมัดหมี่ลพบุรีตีเกลียวเนาะใครชอบตัวนี้รหัส BA72 ได้เลย BA 72ได้เลยค่ะ ตัวนี้ทำมาเป็นทรงคอจีนนะคะ มีกระดุม1เม็ดไม่ติดก็ได้นะ ไม่ติดก็ได้หรือว่าจะแบบว่าติดก็ได้แบบที่มิ้นใส่แล้วก็มีกระเป๋าให้ค่ะ ความยาวแขนประมาณนี้เลยค่ะพี่ๆ งานรุ่นนี้จะใส่แบบกันแดดกันลมกันหนาวได้เลยนะคะ พี่ๆขาเนื้อผ้าดีมาก งานทอมือนะคะ handmade ทั้งตัวแบบนี้ ถ้าไหนสนใจรหัส BA72 จะเป็นอกเสื้อ 38 อกเสื้อ 38 เนี่ยสำหรับอกจริงเริ่มต้นที่ 32 33 34 35 36 37 เนี้ยใส่ 38 ได้ แต่ว่าถ้าจริงๆ 37 อ่ะมีแนะนำให้รับเพิ่มไปเลยนะคะ จะเพิ่มเป็น 40 ก็ได้ หรือจะเพิ่มจริงๆ ถ้าเพิ่มนิ้วนึงถามว่าใส่ได้ไหมก็ใส่ได้ค่ะ แต่ว่าเสื้อด้านในอาจจะต้องใส่ตัวที่แบบไม่ได้หนามากนะคะ พี่ๆ ก็เลยแนะนำว่าเพิ่มไปเลย 2 นิ้ว 4 นิ้วหรือ 6 นิ้วก็ได้นะคะ ตัวนี้เนาะ อกจริงตั้งแต่ 32 ถึง 3 ถึง 36 ใส่ได้เลยค่ะ 32 ถึง 36 ใส่ได้เลย ตัวนี้อกเสื้อ 38 รหัส BA72 นะคะ BA72 ได้ตัวนี้ไปเลยสวยมาก สีถัดไปค่ะพี่ๆ สีนี้เลยค่ะ จะเป็นโทนฟ้า ใครมองหาโทนฟ้าอยู่นะรับได้เลยค่ะ จับ match กับแบบเสื้อด้านในหรือว่าจับ match กับกางเกงกระโปรงผ้าถุงได้ง่าย ๆ เลยนะคะ ตัวนี้รับไปได้เลยค่ะ รหัส BA77 ค่ะ จริงๆ งานลายมัดหมี่นะคะพี่ๆ คือง่ายต่อการจับ match อยู่แล้ว เพราะ1เลยใช้ได้หลายสีในการทอค่ะพี่ๆ แล้วก็ตัวพื้นตรงกลางอะค่ะเขาจะเป็นโทนแบบสีเรียบๆโทนน้ำตาลโทนน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนอะไรเงี้ยค่ะ น้ำตาลทองก็เลยทำให้สามารถจับ match ได้ง่ายนะคะ แล้วก็บวกกับมัดหมี่ลายมัดหมี่มีหลายสีนะคะ ก็เลยให้แบบว่าจับ match กับเสื้อหรือกระโปรงผ้าถุงกางเกงเนี่ยได้ง่ายนะคะ รับไปได้เลย BA77 นะไซส์38 อยู่นะคะ ตัวนี้ BA77 ค่ะ BA77 ไซส์38 นะคะ อกเสื้อ 38 นะพี่ๆ ไซส์ที่แจ้งคืออกเสื้อนะคะ ไซส์ที่แจ้งคืออกเสื้อ ตัวถัดไปค่ะ BA75 เนาะ จะแจ้งไซส์ของแต่ละตัวให้เลย BA75 นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นโทนน้ำตาลทองเหมือนกัน BA75 เนี่ยจะเป็นไซส์ 42 นะคะ BA75 ไซส์ 42 เริ่มต้นที่อกจริง 36 ค่ะ 36 38 40 ใส่ 42 ได้เลย 36 38 40 ใส่ 42 ได้เลย BA75 ค่ะ BA75 นะคะ สวยมาก อกเสื้อ 42 นะ BA75 อกเสื้อ 42 นะคะ โทนสีฟ้า BA76 ค่ะ โทนสีฟ้าไซส์ 42 นี่เลย โทนสีฟ้าไซส์ 42 ค่ะ BA76 ค่ะ BA76 ค่ะ ตัวนี้เลย สวยนะ BA76 นะคะ ไซส์ 42 นะคะ BA76 ไซส์42ค่ะพี่ๆตัวนี้เลย BA72 นะคะอ๋อ BA76 นะคะไซส์42ต่อไปค่ะตัวนี้รหัส BA81 BA81 เนี่ยเขาจะเป็นโทนน้ำตาลเปลือกไม้นะคะจะมีความแบบเป็นโทนน้ำตาลเปลือกไม้แล้วก็ลายมัดหมี่ก็จะมีสีขาวสีฟ้าสีเหลืองสีชมพูแบบนี้เลยค่ะสวยนะ แล้วก็ลายเชิงค่ะพี่ๆก็จะเห็นตรงนี้เลยลายเชิงเขาจะเป็นตรงนี้ช่วงกระเป๋านะคะสวยค่ะตัวนี้ก็สวยโทนน้ำตาลเปลือกไม้นะพี่ๆโทนสีเนี้ยก็ไม่ค่อยมีเข้ามาเหมือนกันนะรหัส BA81 BA81 ยังอยู่ที่ไซส์เสื้อ42นะคะ BA81 ไซส์42ต่อไป BA82 ตัวนี้รหัส BA82 นะคะน้ำตาลทองนี่เลยค่ะที่จะแบบว่าลายมัดหมี่ที่ใช้จากสีขาวกลายมาเป็นสีเหลืองทองแบบนี้นะคะพี่ๆก็คือเปลี่ยนจากขาวมาเป็นเหลืองทองก็เลยทำให้แบบเหมือนผ้าไหมเลยเนาะตัวนี้แล้วก็จับ match ง่ายใครชอบโทนสีนี้เนาะอยากจะให้มีติดตู้เพราะว่าจับ match ง่ายจริงๆนะคะแล้วก็เป็นสีหรือว่าแบบเป็นโทนสีแบบนี้คือจะเป็นโทนสีที่ยอดฮิตมากๆนะคะใครอยากรับตัวนี้นะรหัส BA82 ไซส์42 BA82 ไซส์42ทุกสีทำมาใส่ขับผิวแน่นอนนะคะไซส์42นะอกเสื้อ42 BA82 ค่ะ BA82 ตัวนี้เลย ตัวถัดไปค่ะตัวนี้ BA83 ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นสีที่ไม่ค่อยมีใครทำเข้ามาเหมือนกันเพราะว่าโทนสีเขาจะยอมยากหน่อยจะเป็นโทนสีมังคุดนะคะสีเปลือกมังคุดเนาะแล้วก็ลายมัดหมี่เนี่ยลายเด่นลายชัดแบบนี้เลยนะคะจะไม่ค่อยมีเข้ามาค่ะพี่ๆโทนม่วง โทนม่วงหายากค่ะไม่ค่อยมีนะใครอยากรับเก็บได้เลยตัวนี้ไซส์เสื้อ42เหมือนกันอกเสื้อ42รหัส BA83 BA83 อกเสื้อ42ค่ะ BA83 อกเสื้อ42อกจริงตั้งแต่36นะใส่ได้เลย36ถึง40ใส่ตัวนี้ได้ อกจริง36ถึง40ใส่ตัวนี้ได้เลยนะ ต่อไปค่ะ BA 85ค่ะ BA 85ตัวนี้ไซส์44 BA 85สีฟ้า BA 85 44ค่ะพี่ๆอกเสื้อ44 BA 85นะคะจะเป็นโทนสีฟ้านะ อกเสื้อ44อกจริงตั้งแต่38ค่ะ38 40 42ใส่เสื้อ44ได้อกจริงเริ่มต้น38ใส่ได้เลย38 40 42นะคะใส่44ได้เลยนะ BA 85 BA 85นะคะตัวนี้จะเป็นโทนฟ้า BA 85จะเป็นโทนฟ้านะสีสวยมากเลยลายมัดหมี่นะคะ ต่อไป ราคาแม่ค้าลืมแจ้งราคาหรือเปล่าเดี๋ยวมิ้นขึ้นราคาให้ ราคาจะอยู่ที่ตัวละ990 บาทค่ะ ราคาจะอยู่ที่ตัวละ990 บาทโอนส่งฟรีเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม50งานตัวนี้เป็นงาน handmade เนาะถือว่าได้ราคาดีมากเพราะว่าตอนนี้ราคาผ้าสูงขึ้นแล้วเรียบร้อยนะคะแต่ว่ามิ้นยังขายในราคาเดิมนะคะตอนนี้อุปกรณ์ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นงาน ราคาผ้าอัดกาวอุปกรณ์ตัดเย็บเข็มอุปกรณ์ตัดเย็บก็คือพวกด้ายพวกซิปพวกกระดุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ๆอุปกรณ์ขึ้นทุกอย่างเลยแล้วก็ค่าแรงช่างก็มิ้นเพิ่มให้ด้วยนะคะแต่ว่ามิ้นยังขายสินค้าตัวนี้ในราคาเดิมนะคะพี่ๆค่ะเนาะรับไปได้เลยราคาน่ารักแน่นอนค่ะพี่ๆตัวนี้จะเป็นโทนสีชมพูเหมือนมิ้นไหมตัวนี้จะคล้ายๆมิ้นไหม คล้ายๆนะแต่ลายไม่เหมือน คล้ายๆที่มิ้นใส่เลยค่ะแต่ว่าคนละลาย ที่มิ้นใส่เนี่ยจะเป็นชมพูม่วงแต่ว่าตัวนี้จะเป็นชมพูสไลด์แดงเห็นไหมคะตัวนี้จะเป็นชมพูสไลด์แดงที่มิ้นใส่จะเป็นชมพูสไลด์ม่วงเดี๋ยวมิ้นแจ้งรหัสมิ้นตอนตัวสุดท้ายนะคะรหัส BA 86ตัวนี้ไซส์46ค่ะ ไซส์46เนี่ยอกจริงเริ่มต้นตั้งแต่40อกจริง40 42 44ใส่46ได้เลยนะคะ BA 86ค่ะ BA 86นะคะตัวนี้ก็สวยตัวนี้สวยใส่ขับผิวนะพี่ๆต่อไป BA 87ค่ะ BA 87 BA 87นะตัวนี้ไซส์46 BA 87ไซส์46นะคะตัวนี้ BA 87ไซส์46นะคะตัวนี้ใครจะรับนะแจ้งมาเลย BA 87ไซส์46 BA 87ค่ะพี่ๆ BA 87จะเป็นโทนน้ำตาลเปลือกไม้ BA 87ไซส์อกเสื้อ46นะคะ BA 87ไซส์อกเสื้อ46นะคะ ตัวถัดไป BA 95ค่ะ BA 95เนี่ยจะเป็นไซส์48ค่ะ BA 95ไซส์48นะตัวนี้ก็คือจะเป็นอกจริงตั้งแต่42 44 46ใส่48ได้เลยอกจริงเริ่มต้น42ค่ะ42 44 46ใส่48ได้ BA 95นะคะสีน้ำตาลทองค่ะ BA 95น้ำตาลทองนะ BA 94ค่ะตัวนี้รหัส BA 94 BA 94เนี่ยจะเป็นสีโทนเหลืองทองตรงนี้เลยค่ะพี่ๆไม่ค่อยมีเข้ามาเหมือนกันนะลายมัดหมี่สวยมากลายชัดลายเต็มค่ะฝ้ายเขาจะเป็นเส้นเล็กทอเนื้อละเอียดลายเขาก็จะคมลายเขาก็จะชัดเนาะนะคะ BA 94ค่ะ BA 94อกเสื้อ48ค่ะ BA 94อกเสื้อ48 BA 96ค่ะ ตัวนี้รหัส BA 96นี่เลย นี่ค่ะ สีฟ้า BA 96ค่ะ BA 96จะเป็นโทนฟ้านะคะ อกเสื้อ 48 นะ จดรหัสตัวที่ชอบนะคะ แล้วก็ติดต่อได้เลยนะคะพี่ๆ จดรหัสตัวที่ชอบนะ แล้วก็ติดต่อมาได้เลยนะคะสำหรับงานลพบุรีนะคะ จะมีเพิ่มเติมนะ มีลพบุรีเพิ่มเติมนะคะพี่ๆ อ่ะ ตัวนี้ไซส์ 44 โทนสีแดง BA 40 BA 40นะคะ ตัวละ 990 บาทนะ BA 40นะคะ ตัวนี้ 990 นะคะ ไซส์ 44 BA 40 ไซส์ 44 ค่ะ จะเป็นโทนแดง สวยมากนะคะ BA 40 ไซส์อก 44 อกเสื้อ BA 63 ตัวนี้รหัส BA 63 โทนแดงเหมือนกันค่ะ BA 63 โทนแดงนะ แต่ว่าตัวนี้มี 40 กับ 44 มีอกเสื้อ 40 กับอกเสื้อ 44 BA 63 990 บาท BA 63 นะ 990 นะคะ มี 40 กับ 44 มี 40 กับ 44 BA 62 ค่ะ ตัวนี้รหัส BA 62 มีไซส์ 40 ค่ะ BA 62 มีไซส์ 40 ค่ะ BA 62 ไซส์ 40 นะ ตัวนี้ 990 ค่ะ 990 บาท รหัส BA 62 นะคะ แจ้งได้เลยนะ BA 62 นะ ต่อไป B ขออภัยค่ะ ตัวนี้เป็นสีดำ ตัวนี้เป็นสีดำนะคะ พี่ๆ ตัวนี้เป็นงานสีดำนะคะ แล้วก็ลายมัดหมี่แบบนี้เลย ตัวนี้จะเป็นไซส์ 40 ค่ะ อกเสื้อ 40 อกเสื้อ 40 เริ่มต้นที่3 3 3 4 3 6 3 8 ใส่ 40 ได้ 34 36 38 ใส่ 40 ได้นะ ตัวนี้รหัส JA 100 JA 100 ค่ะ 990 บาท JA 100 990 บาทนะคะ ใครอยากจะรับงานลพบุรีนะ จดรหัสติดต่อได้เลยค่ะลพบุรียกครบเรียบร้อยแล้ว ต่อไปจะมีตัวนี้เป็น 25 ตะกอค่ะ ผ้าจะผิวนิ่มและทิ้งตัว ทอลายในตัวแล้วก็มีลายมัดหมี่แบบนี้เลย ทอเป็นงานเครือรุ้งนะคะ เป็นงานเครือรุ้งนะ BA 71 BA 71นะคะ เลือกใส่ได้เลย มีเริ่มต้นที่อกเสื้อ 36 อกเสื้อ 38 40 42 44 ตัวละ 890 บาท นี่เลย ตัวละ 890 ค่ะพี่ๆอาซับกาวทุกตัวนะ รหัส BA 71รหัส BA 71อกเสื้อค่ะ 36 38 40 42 แล้วก็ 44 ตัวละ 890 บาทนะคะ แนะนำว่าลูกค้าเผื่อไซส์ด้วยนะ เผื่อได้เลย 2 นิ้ว 4 นิ้วหรือ 6 นิ้วนะคะ อยู่ที่ว่าลูกค้าชอบหลวมมากหลวมน้อยนะ สามารถเผื่อได้เลยนะ แต่ว่าห้ามรับตามอกจริงเด็ดขาด ย้ำเลยว่าห้ามรับตามอกจริง ไม่งั้นจะอึดอัดไป เพราะเราต้องมีเสื้ออีกตัวหนึ่งด้านในด้วยนะคะ ต่อไป BA 22ค่ะ BA 22ตัวนี้จะเป็นสีขาว เป็นงานขาวเยื่อไผ่ตัวนี้จัดโปรอยู่ที่ตัวละ550 BA 22นะตัวละ550 บาทนะคะรหัส BA 22 550พร้อมส่งมี40กับ42สีขาวมี40กับ42สีขาวนะรหัสคือ BA 22 650 บาท และตัวสุดท้ายตัวนี้เลยรหัสค่ะ BA 70รหัส BA 70นะคะตัวนี้รหัส BA 70นะนี่เลย เป็นงานทอลายในตัวค่ะสีดำล้วนทอลายในตัว ซับกาวเรียบร้อยตัวนี้มี46กับ48พร้อมส่ง46กับ48ตัวละ890ผ้าจะนิ่มผิวและทิ้งตัว BA 70ค่ะสีดำล้วนแล้วก็มีลายในตัวจะเป็นทอลายสเก็ตดาวค่ะตัวนี้มีอกเสื้อ46กับอกเสื้อ48เท่านั้นนะคะไซส์ละ1ท่านตัวละ890 บาทใครอยากจะรับนะ BA 70ได้เลยนะคะพี่ๆสวยแน่นอนรับไปได้เลยค่ะแล้วก็ตัวที่มิ้นใส่ตัวสุดท้ายที่แม่ค้าใส่ สวยนะที่มิ้นใส่จะเป็นโทนแบบว่าสีชมพูม่วงๆหน่อยนะคะนี่เลยแล้วก็ตรงกลางจะเป็นโทนน้ำตาลค่ะกระเป๋าแบบนี้เลยรหัส BA 80ลายที่มิ้นใส่อกเสื้อ42ลายที่แม่ค้าใส่อกเสื้อ42ค่ะพี่ๆนี่เลยค่ะ BA 80ที่มิ้นใส่ BA 80คือตัวที่มิ้นใส่ใครชอบตัวที่มิ้นใส่ก็จดรหัส BA 80แล้วก็ติดต่อเบอร์ด้านบน ID Line ด้านบนได้เลยนะคะพี่ๆสำหรับคลิปนี้ยกครบเรียบร้อยแล้วเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่ๆค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะเดี๋ยวสักครู่จะมีโลโก้เด้งขึ้นมาฝั่งทางนี้เลยเป็นวงกลมตัวยอผู้หญิงพื้นหลังสีส้มสามารถแตะตัวยอผู้หญิงได้เลยก็จะมีขึ้นคำว่าติดตามก็กดติดตามทีหนึ่งเนาะจะได้เป็นการแบบว่าติดตามช่องแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปไม่ได้พลาดไลฟ์สดด้วยนะคะจะได้เห็นคลิปเห็นไลฟ์สดก่อนใครเลยสำหรับคลิปนี้ยกครบเรียบร้อยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ